หลอดสำหรับปั่นเหวี่ยงและบีกเกอร์ ชั่งหลอดพร้อมฝาแล้วใส่ตัวอย่าง โดยชั่งตัวอย่างแต่ละหลอดให้มีน้ำหนักใกล้เคียงกัน กดเซตเพื่อตั้งค่าความเร็วรอบ เครื่องจะแสดง อาร์ พี เอ็ม กดเซตอีกครั้งเพื่อกำหนดค่าความเร็วรอบ ปรับเพิ่มลดด้วยปุ่มลูกศรขึ้นลง กดเซตอีกครั้งเพื่อตั้งค่าเวลาในการปั่นเหวี่ยง ค่าจะปรากฏในช่องไทม์ ปรับเพิ่มลดด้วยปุ่มลูกศรขึ้นลง กดเซตเพื่อกำหนดค่าอัตราเร่ง จะแสดง เอ ซี ซี ปรับเพิ่มลดด้วยปุ่มลูกศรขึ้นลง กดเซตเพื่อกำหนดอัตราเบรก เครื่องจะแสดง บี อาร์ กดเซตเพื่อตั้งค่าอุณหภูมิในการปั่นเหวี่ยง เมื่อตั้งค่าเสร็จ กดเซตให้หน้าจอแสดง ศูนย์ และ ศูนย์ กด Start เมื่อกด Start เครื่องจะแสดง เอ ซี ซี และระยะเวลาในการปั่นเหวี่ยง เมื่อเครื่องปรับอุณหภูมิและอัตราเร็วรอบได้ตามค่าที่ตั้งไว้ เวลาจะลดลง เมื่อเครื่องทำการปั่นเหวี่ยงครบตามระยะเวลาที่ตั้งไว้ เครื่องจะแสดง บี อาร์ และทำการลดความเร็วลง เมื่อเครื่องทำงานเสร็จจะแสดงคำว่า End และมีสัญญาณเตือน กดปุ่ม Leave และนำตัวอย่างออก เมื่อใช้งานเสร็จกดปุ่มปิดเครื่องและถอดปลั๊ก